และการล่มสลายของมนุษยชาติก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คำเตือน เกมนี้มีการบรรยายเกี่ยวกับสิ่งต่อไปนี้ การใช้ความรุนแรง การหลั่งเลือด การใช้ยา และสิ่งต่างๆที่ผิดศีลธรรม สวัสดีครับผมนาย Flyingseal ที่อ่านคำเตือนเมื่อกี้ไม่ทันจนต้องเปิดเกมขึ้นมาหลายรอบครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sodaterunotte Muzukashii หรือแปลภาษาไทยนะครับ การเลี้ยงดูมันช่างยากเหลือเกิน แต่ผมบอกเลยครับว่าต่อให้เกมมันจะพูดแบบเนี้ย แต่ผมน่ะมือโปรด้านการเลี้ยงดู ซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ดูเหมือนเราจะต้องเลี้ยงดูพ่อหนุ่มคนนี้นะครับให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันก็ไม่น่าจะยากอะไรสักขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะครับ แค่เลี้ยงเด็กเองป่ะก็แค่ให้การศึกษาที่ดีคอยเลี้ยงดูคอยดูแลคอยอบรมให้ข้าวให้น้ำเท่านี้เองมันจะไปยากอะไรกันเริ่มเลยดีกว่า หัวหน้า เอาล่ะงานของนายน่ะก็คือการเลี้ยงดูสิ่งนั้น เจ้านั่นน่ะเป็นคนที่ไม่มีที่พึ่ง จะปฏิบัติด้วยยังไงก็ไม่มีใครมาบ่นอะไรหรอกนะ เบื้องบนน่ะบอกว่าถึงจะเป็นมนุษย์ แต่ก็อยากที่จะให้เลี้ยงดูขึ้นมาเป็นคนที่มีความสามารถทัดเทียมเท่ากับอาวุธ ถ้าเกิดว่าไม่มีความเหมาะสมจะทำอะไรตามใจชอบสักหน่อยก็จะมองข้ามไป ก็เท่านี้นั่นแหละฝากด้วยล่ะ แม่ถ้าเกิดพูดกันแบบนี้ จะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นสินะครับ เอาล่ะเรามาดูกันดีกว่า ว่าทำอะไรกับน้องได้บ้าง ข้อหนึ่งเลย ฝึกฝน ทำการฝึกให้เป็นอาวุธที่จะอุทิศชีวิตให้กับประเทศ ข้อ 2 ผ่าตัด ทำการดัดแปลงให้เป็นเครื่องจักรหรือว่าติดเครื่องจักรเข้าไป ข้อ 3 การใช้ยา การป้อนยาให้เพื่อควบคุมจิตใจ ข้อ 4 ดัดแปลง DNA เอา DNA มาประกอบขึ้นใหม่ เพื่อทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง ข้อ 5 สอนวิธีในการโปรยเสน่ห์ใส่คนอื่น ข้อ 6 ฝึกฝนเพื่อให้รู้ถึงความสัมพันธ์สูงต่ำแม่ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูอันไหน ก็ดูเป็นการเลี้ยงดูเพื่อให้น้องคนนี้ได้เติบโตมาอย่างมีความสุขเลยไม่ใช่หรือไงเนี่ย ถูกมอบหมายหน้าที่ที่แสนสำคัญให้ซะแล้วสิผม เอาอะไรดีนะก่อนอื่น ถ้าเราพูดถึงการฝึกเด็กให้เติบโตมาครับ เพื่อเลี้ยงดูให้แบบอย่างมีคุณภาพเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอะนะมันต้องดัดแปลง DNA ป่ะวะไป ทำการดัดแปลง DNA อะ แค่นี้เหรอ ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย งั้นก็ดัดแปลง DNA ทำการดัดแปลง DNA โอ้เริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วนะเริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วนะแสดงว่าการเลี้ยงดูของผมเนี่ยผมว่าผมมาถูกทางละดัดแปลง DNA เริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดหรือเปล่านะอาจจะยังแข็งแกร่งไม่พอการเลี้ยงดูผมอาจจะน้อยเกินไปดัดแปลง DNA เริ่มดูดีขึ้นแล้วเริ่มดูดีขึ้นแล้วผมว่าแบบนี้มี potential ในอนาคต ดัดแปลง DNA จากการดัดแปลง DNA ซ้ำๆทำให้เด็กมีร่างที่เปลี่ยนไป เสียงของเด็กคนนั้นก่อให้เกิดการทำลายล้างลมหายใจกลายเป็นพิษและจากร่างกายที่บาดเจ็บได้มีเด็กคนใหม่เกิดขึ้นมา และการล่มสลายของมนุษยชาติก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม่ สมกับเป็นเด็กที่ผมเลี้ยงดูมาจริงๆแข็งแกร่งมาแบบนี้เบื้องบนก็คงไม่มีอะไรต้องบ่นใช่ไหมเล่า มีกี่ฉากจบมาเนี่ยเอนโดลิสโต ฉากดัดแปลง DNA 5ทำไมอ๋อก็คือถ้าเกิดทำ5ครั้งมันก็จะได้อันนี้งั้นเหรอ อย่างนี้งั้นเดี๋ยวเราไปลองไอ้นี่ไหมครับเราไปลองแบบทำทุกอย่าง5ครั้งอ่ะเหมือนจะเป็นการเก็บฉากจบอย่างแรกเนาะแล้วก็มีไกด์ให้ด้วยคุณมากเลยครับแบบนี้ผมก็ไม่ต้องงงแล้วดิไป แต่ผมว่าเมื่อกี้ผมก็เลี้ยงดีแล้วนะเมื่อกี้เราดัดแปลงดีเนี่ยเอาอันแรกเราลองไล่ไปแล้วกันครับมันจะเป็นการไล่ลำดับความพีคหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไปว่าฝึกเพื่ออุทิศตัวให้กับประเทศชาติทำการฝึก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะฝึกอีก ฝึก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่ฝึกอีก ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะฝึกอีก เอ้า ไม่เห็นได้เลยฝึก ว้าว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 ไปแล้วมันก็นี่ไปแล้วมันก็นี่เด็กที่ถูกฝึกขึ้นมาในฐานะทหารได้ทรยศไปเข้ากับประเทศของศัตรู คิดว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นแล้วทำไมถึงจะไปอุทิศตัวให้กับพวกคุณกันล่ะครับ ดูเหมือนเด็กคนนั้นที่อยู่ในประเทศของศัตรูจะได้รับการเคารพในฐานะมนุษย์เอาไว้น่าดู ต่อให้ในสงครามครั้งนี้คุณมีชีวิตรอดต่อไปได้ความล้มเหลวนี้ก็คงที่จะติดตามตัวคุณต่อไป แม่เลี้ยงดูมาได้ดีเหมือนกันเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับมนุษยชาติล่มสลายนะแสดงว่าผมยังทำได้ไม่ดีมากพออย่างนั้นสินะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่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 ผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนแค่เป็นเครื่องจักรหรือว่าติดเครื่องจักรเข้าไปลองดูสิ ผ่าตัด โอ้เริ่มละเริ่มมีความแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วผ่าตัด ดูแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผ่าตัด แบบนี้ต่อให้โดนจรวด missile ยิงเข้าไปก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะผ่าตัด รู้สึกว่าน่าจะยิงเลเซอร์ออกมาได้เลยนะเนี่ยคนเดียวน่าจะเทียบเท่ากับกองทัพเลยนะผ่าตัด ว้าวหลังจากการผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเด็กคนนั้นก็ได้กลายเป็นอาวุธที่แสนที่จะยอดเยี่ยม ซึ่งประชาชนก็ต่างเคารพและยำเกรงในความสามารถในการต่อสู้ที่สามารถกำจัดศัตรูได้อย่างสิ้นซาก โดยที่ไม่มีใครได้ตระหนักถึงน้ำมันที่หลั่งไหลราวกับน้ำตา โอ้แม่ครั้งนี้ผมถือว่าผมทำงานได้ดีเลยหรือเปล่านะ ดูสิครับดูรอยยิ้มของน้องเขาน้องเขาช่างมีความสุขเหลือเกิน <laughs> แหมผมได้อุทิศตัวให้กับประเทศชาติเพื่อที่จะสร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบนั้นขึ้นมาผมเองก็มีความสุขเอาล่ะครั้งนี้เมื่อกี้การผ่าตัดก็ดูจะได้ผลดีนะคราวนี้เราไปการให้ยาดูดีไหมเมื่อกี้แบบหน้าตาของน้องอาจจะดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดเป็นการให้ยาแล้วควบคุมด้วยจิตใจล่ะไป ให้ยาโอ้มีหลายอย่างด้วยยาในการกดอารมณ์ด้านบนน่าจะเป็นสไตล์ยาระงับประสาทหรือเปล่านะเป็นการควบคุมอารมณ์หวาดกลัวและอารมณ์ในการต่อต้านหรือว่าบังคับอารมณ์เคารพรักเหรอเป็นการฝังความชอบให้เอ๊ะแบบนี้เรื่องอะไรก็เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะเอาอันบนแล้วกันครับผมก็ไม่ได้ชอบเด็กอะไรขนาดนั้นเอาแค่ไม่ต่อต้านก็พอแล้วป่ะแถมถ้าเกิดยิ่งไม่กลัวด้วยเนี่ยยิ่งไม่มีปัญหาเข้าไปใหญ่เลยเอาอันนี้แล้วกันครับ ป้อนยาเข้าไปมันเหมือนกันหรือเปล่าอันบนไปอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะให้ยาเข้าไปอีก เอ๊ะทำไมครั้งนี้สองอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหรอให้ยาเข้าไปเรื่อยๆไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยให้ยาเข้าไปอีก ไม่เปลี่ยนอะไรไปเลยจริงเหรอไม่ได้ดูแข็งแกร่งขนาดนี้ให้ยาเข้าไป โอ้แม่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 แย่ละสิแย่ละสิแบบนี้ดูถ้าผมจะทำอะไรล้มเหลวไปหรือเปล่านะการให้ยาอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เกิดอาการเป็นพิษและเด็กคนนั้นก็จบชีวิตลงแต่ก็ถือว่าได้รับข้อมูลมาแล้วก็ถือว่าดีไปแล้วก็แล้วกันในวงการวิทยาศาสตร์นะการเสียสละมันเป็นเรื่องที่อยู่คู่กันอยู่แล้ว แหมถ้าอย่างนั้นมันก็ช่วยไม่ได้เนาะถ้าอย่างนั้นแบบนี้มันก็ต้องไปดูกันนะครับว่าตัวทดลองตัวถัดไปจะได้ผลหรือเปล่าเอาเป็นว่าครั้งนี้เราลองให้ยาที่ทำให้รู้สึกเคารพรักเราดูก็แล้วกันไหนเราดูซิให้ยาเข้าไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเฮ้ยไม่แต่น้องยิ้มป่ะน้องยิ้มป่ะเอ๊ะน้องยิ้มป่ะเอ๊ะยังไงการทดลองเพื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ต้องมีความเสียสละเกิดขึ้นจริงด้วยดูสิน้องเริ่มที่จะชอบผมแล้วนะให้ยาเพิ่มความชอบเข้าไปอีกก็ยังยิ้มอยู่นะยังอารมณ์มากไม่พอหรือเปล่านะไหนลองให้อีกสิยิ้มสิยิ้มเข้าไปอีก ดูมีความสุขมากเลยอะ ให้เข้าไปอีกให้เข้าไปอีกให้เข้าไปอีกมีความสุขเยอะๆเนาะมีความสุขเยอะๆแหมสุดท้ายก็จบด้วยแบบนี้กันเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเรามีตัวทดลองอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตัวเลือกถัดไปเราดัดแปลง DNA ไปแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นให้เข้าสังคมเพื่อเรียนรู้วิธีที่จะ หว่านเสน่ห์ไหม ลองดูซิลองดูซิ ให้เรียนการเข้าสังคม เอาอีก เรียนการเข้าสังคมเอาอีกเรียนกัน <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เรียนการเข้าสังคม เรียนการเข้าสังคม What ความสามารถในการกุมจิตใจมนุษย์ได้เติบโตขึ้นเป็นเลิศ และไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เด็กคนนั้นก็ได้กุมอำนาจในการเป็นผู้นำเอาไว้ วันนี้เองก็พยายามกับงานน่าดูเลยสินะครับเก่งมากเลยเก่งมากเลย และจิตใจของคุณเนี่ยก็ไม่สามารถทนได้หากไม่มีคำพูดของเด็กคนนี้ เอ๊ะกลายเป็นซิมเลยเหรอ แต่แบบนี้ก็ไม่เร็วนะแบบนี้เป็นกูดเอ็นของน้องเขาปะวะ แต่ไม่ใช่นะความต้องการของเราก็คือการเลี้ยงดูให้น้องเป็นเติบโตกลายเป็นอาวุธนะมันไม่ถูกต้องหรือเปล่าแบบนั้นใช้เป็นอาวุธได้หรือเปล่านะมันก็ใช้ได้แหละนะต่อไปฝึกแล้วกันครับฝึกฝน หน้าตาสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะการฝึกฝนยังไม่พอหรือเปล่านะฝึกฝนดูนิ่งขึ้นนะดูนิ่งขึ้นนะแสดงว่าการฝึกฝนเริ่มที่จะได้ผลแล้วฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝน <laughs> ร่างกายของเด็กที่ได้รับการฝึกฝนอย่างรุนแรงไม่สามารถทนได้แล้วก็จบชีวิตลงอย่างง่ายดาย ดูจากไอเอมูจิด้านขวาบนแล้วมันทำเป็นแบบว่าแหมแย่จังเลยนะช่วยไม่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะไม่ตายโคตรเร็วเลยดีกว่าเรา แหมจะไปแค่ตัวได้ยังไงนะเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเป็นการตรวจสอบความแข็งแกร่งของร่างกายมันจะผ่านหรือเปล่านะแบบนี้ตัวเราไม่ก็แค่อยากซ้อมเด็กเฉยๆนี่หว่าโคตรเหี้ยเลย จากจบนี้ทำไมผมเจ็บปวดที่สุดเลยวะ มีอะไรอีกบ้างอะมี5ฉากจบเลยเหรอ ก็ไปครบดิครับ ฝึกฝนแล้วก็ตัดต่อ DNA หรือว่าทำการผ่าตัดแสดงว่าอะไรก็ได้อะมาเขียนว่าอครับลองดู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 เอาล่ะเราฝึกเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ผ่าตัดผมไม่รู้คนที่จะทำแค่ไหนอะเอาเป็นว่าสลับกันไปแล้วกันครับฝึกแล้วก็ คราวนี้ลอง DNA แล้วกันเอาเนี่ยมันให้ยานี่ว่าไม่ผมเลือกผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นฝึกเข้าไปใหม่ โอ้โห และเด็กที่ได้รับพลังที่เหนือกว่ามนุษย์ไปมากก็ได้ทรยศคุณ คุณเองก็สอนมานี่ครับว่าปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็ก เด็กที่พูดเช่นนั้นแล้วก็ลงมือกับคุณดูเหมือนกับกำลังเฝ้ารออนาคตที่จะถูกกำจัดและดูมีความสุข เอ๊ะ แบบนี้น้องก็ดูมีความสุขเหมือนกันนะเอ๊ะไม่ใช่ตัวเลือกที่ผมอยากได้ป่ะใช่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  งั้นถัดไปฝึกแล้วก็ทำให้ความชอบเป็นบวก ความชอบนี่คือต้องให้ยาหรือเปล่านะเอาเป็นว่าลองดูแล้วกันครับอ่ะเราฝึกก่อน แล้วเราก็ให้ยาทำให้เขาชอบเราชอบเราซะ แล้วก็ฝึกเข้าไปฝึกเข้าไปให้ยาสักทีแม้สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกันให้ยาเป็นยังไง <laughs> แล้วเด็กที่เติบโตขึ้นมาเป็นทหารที่ไม่มีอะไรให้บ่นเลยในฐานะกำลังรบนั้นก็เข้ากำจัดศัตรูไปมากมายเพื่อที่จะให้คุณชม ดูสิครับผมฆ่าไปตั้งขนาดนี้เลยนะครับ เด็กคนนั้นที่ยิ้มอย่างมีความสุขไม่รู้เลยว่าอารมณ์นั้นเป็นสิ่งหลอกลวงที่มาจากยา ก็ถือว่ามีความสุขไหมเล่าแม่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยก็เลี้ยงเติบโตมาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยผมก็เป็นผู้ปกครองที่ดีเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับเนี่ย มีอะไรกันไออันนี้เป็นอ๋ออันนี้ความชอบบวกอันนี้ต้องเป็นอันขวาบนที่ผมเลือกเอาไว้มันต้องเป็นไมนัสดีกว่าความชอบต้องไม่มีความชอบเหรองั้นก็ฝึกแล้วก็ให้ยาอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับอ้าวล่ะฝึกไปแล้วก็ทำยังไงที่จะไม่ให้ชอบเราอะซ้อมเหรอไม่ใช่ซ้อมฝึก แล้วก็ น่าจะได้เลยหรือเปล่านะเอาเป็นว่าลองฝึกไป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  ว้าว เด็กที่เติบโตขึ้นมาในฐานะทหารที่ไร้เมตตาเอาแต่ยืนนิ่งเหมือนกับตุ๊กตาตราบใดที่ไม่มีคำสั่ง เงียบ เด็กคนนั้นที่มีตัวตนในฐานะหมากคงไม่มีทางต่อต้านคุณและเชื่อฟังต่อไปถ้าอย่างนั้นจนกระทั่งเวลาที่เขาหักหลัง <laughs> แม้แต่เราก็ไม่รู้นี่นะโอเคครับได้แล้วได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการเข้าสังคมกับความชอบเข้าสังคมกับความชอบดีกับไม่ดีเหรอ เอาลองดูลองดูลองดูอ่ะฝึกเข้าสังคมแล้วก็ให้ยาเขาไปหน่อยชอบเราแล้วยิ้มเข้าสังคมเข้าสังคมเข้าสังคม โอ้ เด็กที่ชอบคุณมากวันนี้เองก็เข้ามาออนไม่อยากที่จะถูกทิ้ง ผมนั้นมีแค่คุณเท่านั้นนะครับนี่ช่วยบอกว่าชอบกันหน่อยสิครับ เด็กที่เข้ามาออดอ้อนน่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็คงที่จะไม่หักหลัง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันดีว่า เอ้ยแบบนี้ก็มันก็รุ่นเดียวกับที่เติบโตเป็นทหารเด็กหรือเปล่านะถัดไปก็เอาแบบที่เขาไม่ชอบเราดูก็แล้วกันครับก่อนอื่นเข้าสังคมป้อนด้วยหมัด เข้าสังคมป้อนด้วยหมัดแล้วก็เข้าสังคมไหนเป็นยังไง ว้าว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 ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เด็กคนนั้นได้นำคนที่มีอำนาจยิ่งกว่าคุณเข้ามาเป็นพวกตัวเอง นี่ของคนนั้นน่ะเขาโหดร้ายมากเลยช่วยทำให้หายไปทีได้ไหม คำพูดของเด็กที่กระซิบกระซาบด้วยรอยยิ้มทำให้คุณถูกกำจัดไปอย่างง่ายดาย นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจ มันเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงวะผมไม่รู้แล้วว่าจากภาพเมื่อกี้ ว่าแต่มันมีตัวเลือกใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ ซูเลซารุ ไม่มีคันจิแล้วผมไม่เก็ตฮะอ๋อพาหนีไปพาหนีไป ได้เวลาที่ผมจะเป็นคนดีแล้วใช่ไหมได้เวลาแล้วใช่ไหมน่าจะเป็นฉากจบสุดท้ายแล้วนะพาหนีไป คุณพาเด็กคนนั้นหนีออกไปนอกประเทศ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเห็นใจในสภาพแวดล้อมของเด็กคนนั้นหรือเปล่าหรือรู้สึกว่าไม่ชอบใจกับประเทศที่ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตคน หรือว่าคิดว่าคมมีดนั้นมันจะหันเข้าหาตัวเองในสักวัน ยังไงก็ตามคุณได้ออกมาใช้ชีวิตในประเทศที่ห่างไกลกับเด็กคนนั้น เด็กเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่เหมือนกับตัวเองทั้งทำอะไรที่คาดเดาไม่ได้ทั้งจู่ๆก็ร้องไห้ออกมาทำให้มันมีแต่เรื่องที่ไปได้ไม่สวยเลย มันก็ไม่มีคู่มือเหมือนกับการฝึกฝนด้วยสิแล้วก็ไม่มียาที่จะทำให้เชื่อฟังด้วยอุปกรณ์ที่จะดัดแปลงร่างกายหรือ DNA ตามใจชอบแน่นอนว่าไม่มีอยู่ด้วยและการใช้ความรุนแรงที่บอกว่าเป็นการฝึกฝนน่ะมันเป็นธรรมเนียมแย่ๆของประเทศบ้านเกิด การเลี้ยงดูเด็กเนี่ยมันช่างยากลำบากคุณพร่ำคิดแบบนั้นอยู่เสมอ แต่ว่ารอยยิ้มที่สบายใจนั่นน่ะมันคงจะเป็นความหวังส่งไปถึงอนาคต Happy End แล้วโว้ยในที่สุดนึกว่าจะไม่มี Happy End นี่หว่า ว้าวไม่เดี๋ยวเมื่อกี้มันเขียนว่าอะไร ขอบคุณนะครับที่เลี้ยงดูกันว้าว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  เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเราก็รู้กันแล้วล่ะเนาะว่าฉากจบไหนคือฉากจบที่ดีที่สุด <laughs> แต่คือทุกคนว่าแบบไหนอร่อยสุดครับ <laughs> เรามาวัดกันตรงนี้ดีกว่า ใช่ใช่ใช่อันนี้มันก็มีความสุขที่สุดแต่อันนี้ก็หล่อไปเล่าอันนี้ก็เท่ไปเล่าอันนี้ก็ดูน่าเคารพไปเล่าอันนี้ก็สวยแซ่บไปเล่าน้องเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงวะ แต่ยังไงก็ตาม สำหรับผมแล้วมันก็ต้องอันนี้เปล่าวะ <laughs> แล้วทุกคนคิดว่าไงกันนะครับคิดว่าฉากจบไหนมันอึ้งที่สุดไม่ใช่ว่าชอบชะตาโอ้ยไม่ได้คบปวดใจเลยไม่ใช่ว่าชอบชะตากรรมของน้องหรอกนะแต่ว่าแบบฉากจบไหนมันชวนที่เราแบบอะไรวะเนี่ยที่สุด มันต้องอันนั้นหรือเปล่าวะแต่ว่าใดๆก็ตามครับต้องจบในฉากจบนี้แหละนะ เอาละครับก็บอกลาไปด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขของน้องเขากันดีกว่าแม้ดีจริงๆเลยที่มีฉากจบดีนึกว่าจะไม่มีซะแล้วอ่ะคือหวาดเสียวมากเลยอ่ะคือก่อนหน้านี้เกมนึงแล้วไอ้เกมที่กดปุ่มแล้วประหารอะที่ชาวคอมเมนต์ปามาผมว่าแกมันชั่วพี่มึงไม่โคตรเลวเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับเกมมันบังคับให้ผมเป็นอย่างนั้นเกมมันดึงสัญชาตญาณสัตว์ป่าและความชั่วร้ายตัวผมออกมาผมเปล่าผมเป็นคนดีผมเป็นคนน่ารักและมีเสน่ห์ เอาละครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมกันไปถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณชาวขอฝากที่สมัครเมมเบอร์ชิพกันเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้อย่าลืมขอฝากครับ bye ว้าว